สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้ฟุตบอลลาลิกาสเปน
OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอท เอ เอ็ม บี ไทย ศูนย์สี่ สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ แอท เอ เอ็ม บี ไทย ศูนย์สี่
ตีสองตรงนะพวกแกนะวันจันทร์แบบนี้เอลเช่ทีมบ๊วยของตารางนะจ๊ะจะเปิดบ้านพบกับทีมชาวเกาะอย่างเรอัลมายอร์กานะโดยเอลเช่ก่อนหน้านี้ห้าเกมล่าสุดพวกเขาแพ้เรียบนะจ๊ะส่วนมายอร์กาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มดีกว่าชัดเจนแต่ว่า head to head เนี่ยห้านัดหลังสุดหนักเสมอคู่นี้เสมอไปถึงสี่เกมแล้วเป็นเอลเช่เฉือนมายอร์กาได้หนึ่งนัดนะอ้าวแปลว่าเอลเช่ดูดีกว่าเรื่อง
Okay.
head to head แต่ฟอร์มหลังห่วยแตกเหลือเกินอ้าวตัวผู้เล่นหน่อยนะจ๊ะเอลเช่วันนี้เล่นในบ้านนะเฟเดริโกเฟร์นันเดสเกราดกัมบัวแล้วก็โรเช่มาตี้นำทีมมาส่วนมายอร์ก้ามาเยือนมาติยานัสตาซิชอันโตโนซานเชสและกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้อย่างอีคังอินนั่นเองนะ
Okay.
คู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้โหเจ๊ดำมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเอลเช่นี่บ๊วยถ่วยมากวันนี้ยังไงก็ไม่น่าฟื้นมายอร์ก้าบุกมาเยือนอย่างแย่เสมอลุ้นเชียร์ฟรีแต่ถ้าเบียดชนะได้หนึ่งประตูแฟนๆโอเคฟินเฟอร์ซึ่งเจ๊ดำอยู่แล้วพวกเขาดูดีกว่าเจ้าถิ่นชัดเจนเรอัลมายอร์ก้า
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube โอเคเจ๊ดำ TikTok เจ๊ดำ Official ทุกช่องทาง Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้เลยนะอย่าหายรอดนะแล้วก็อย่าลืมมีความสุขกับฟุตบอลในทุกๆวันกันแล้วกันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้จ้ะ
Okay.
ไปเว้ย